เอาละค่ะนอกจากในพื้นที่กรุงเทพมหานครคำสั่งเคอร์ฟิวมีผลบังคับใช้ทั่วประเทศนะคะอีกหนึ่งจุดที่เราจะไปติดตามกันก็คือเขตเทศบาลอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นซึ่งในช่วงเวลานี้ก็ได้เห็นผู้คนเตรียมตัวเพื่อรับมือกับเคอร์ฟิวกันตั้งแต่ช่วงหัวค่ำค่ะช่วงนี้ผู้สื่อข่าวรออยู่แล้วนะคะคุณกัญญารัตน์ลิ้มอำนวยลาภค่ะคุณกัญญารัตน์คะ
ค่ะคุณณัฐฐาค่ะด้านหลังของดิฉันคือถนนศรีจันทร์ค่ะและจุดที่ดิฉันอยู่ในขณะนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นย่านใจกลางเมืองของจังหวัดขอนแก่นค่ะซึ่งการเคอร์ฟิววันแรกนะคะก็ถือว่าได้รับความร่วมมือจากประชาชนเป็นอย่างดีค่ะโดยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะก็จะพบเห็นเพียงรถของตำรวจและรถ ambulance เท่านั้นค่ะ ย้อนกลับไปชมภาพบรรยากาศเมื่อช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกากันก่อนค่ะกำลังตำรวจทหารฝ่ายปกครองกว่า สองร้อย คนนะคะพร้อมกับชุดเคลื่อนที่เร็วได้เตรียมออกตั้งจุดตรวจและลาดตระเวนทั่วเมืองขอนแก่นรวมทั้งครอบคลุมทั้ง สิบสอง จังหวัดในเขตรับผิดชอบของสังกัดตำรวจภูธรภาคสี่พร้อมกันในวันนี้ตามประกาศของรัฐบาลค่ะที่ประกาศห้ามบุคคลใดทั่วประเทศออกนอกเคหสถานนะคะหรือว่าเป็นการประกาศเคอร์ฟิวระหว่างเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาจนถึง สี่ นาฬิกาเพื่อที่จะควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัส โควิด สิบเก้า นะคะซึ่งเริ่มวันนี้เป็นวันแรกจนกว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงค่ะ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่นะคะระบุว่าการปล่อยแถวในวันนี้ก็เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ตระเวนประชาสัมพันธ์และขอความร่วมมือกับประชาชนก่อนจะบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดค่ะซึ่งได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่ออกเป็นสองชุดก็คือชุดตั้งด่านและชุดลาดตระเวนค่ะเพื่อความเรียบร้อยอย่างทั่วถึงจึงขอความร่วมมือประชาชนห้ามออกนอกเคหสถานนะคะหากไม่จำเป็นค่ะ
การตั้งจุดตรวจด้วยแล้วก็เป็นการออกตระเวนนะครับหลังจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ย รถสายตรวจทั้งของทหารของตำรวจและของฝ่ายปกครองเนี่ย เป็นการตรวจป้องปรามนะฮะป้องปรามแจ้งเตือนให้ประชาชนรู้ นะในเบื้องต้นนะว่าหลังสี่ทุ่มไปแล้วเนี่ย นะจะออกนอกเคหสถานโดยไม่มีเหตุผลอันจำเป็นอันสมควรเนี่ยไม่ได้นะครับ
ขณะที่บรรยากาศที่ถนนศรีจันทร์ตัดกับถนนมิตรภาพนะคะก็มีรถสัญจรเบาบางตั้งแต่เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาที่ผ่านมาแล้วนะคะส่วนบรรยากาศที่ตลาดโต้รุ่งถนนรื่นรมเขตเทศบาลนครขอนแก่นพ่อค้าแม่ค้าก็ได้ทยอยปิดร้านแล้วเกือบทั้งหมดตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาหลังจากที่ตำรวจได้มาขอความร่วมมือเพื่อที่จะกลับเข้าบ้านให้ทันเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาค่ะ ค่ะคุณณัฐฐาคะจะเห็นได้ว่าบรรยากาศตอนนี้ที่ถนนศรีจันทร์ด้านหลังของดิฉันนะคะก็ค่อนข้างที่จะเงียบสงบค่ะเมื่อสักครู่นะคะเราก็จะเห็นรถของเจ้าหน้าที่ออกตระเวนตรวจเป็นระยะระยะนะคะเพื่อที่จะป้องปรามไม่ให้ประชาชนออกนอกเคหสถานในเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ซึ่งขณะที่ทีมข่าวของเราเองนะคะก็ออกมาสำรวจสถานการณ์นะคะที่บริเวณหน้าจุดที่พักของเราเท่านั้นและนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณกัญญารัตน์ค่ะ